วันนี้ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมอะโทมี่คือบริษัทเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ แม้ท่านไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ถ้าเลือกบริษัทไม่ถูกไม่มีวันสำเร็จ ไม่มีวันสำเร็จ ถ้าสำเร็จเลือดตาแทบกระเด็น ท่านอยากสำเร็จง่ายสำเร็จเร็วภายใน สามถึงห้า ปีนี้ไหมฮะ วันนี้ผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมอะโทมี่คือบริษัทเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ แม้ท่านไม่มีประสบการณ์อะไรเลย กลยุทธ์ Masstige ที่บอกว่าสินค้าดีราคาถูก คือหัวใจสำคัญที่สุด ผมหลังจากที่หมดตัวล้มเหลวในบริษัทแรก ผมกลับไปเลียแผลตัวเองหนึ่งวัน กี่วันนะฮะ กลับมาใหม่เลยครับ ใจมันอยากอยากจะกลับมาเป็นคนไม่ยอมแพ้ แต่ก่อนที่จะกลับมาเข้าสู่วงการอีกครั้ง ผมไปเรียนวิชามาก่อนทำยังไงครับ ให้ผมนั้นเนี่ยเติมคนใหม่เข้าธุรกิจได้เยอะ พอผมเรียนวิชาเสร็จปุ๊บ ผมเลือกบริษัทไหนก็ได้ครับ ผมสามารถทำรายได้เจ็ดหลักได้ภายในสามเดือนเลยฮะสุดยอดไหมฮะ แล้วผมก็เริ่มต้นหลงทางนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อ้าว อ้าวใช่ไหม เพราะบริษัทเหล่านั้นมีค่าสมัคร มีค่าเปิดแพ็กเกจแพงๆ มีค่ารักษายอด ผมเป็นเทพแห่งการสมัครคน ผมสามารถที่จะใช้เวลาแค่ สิบเอ็ด วันในบริษัทบริษัทหนึ่ง มีรายได้จากค่าแนะนำเจ็ดหลัก ถามว่ามีความสุขไหม ไม่มีความสุข ท่านดูดีๆ ผมไม่มีความสุข ผมได้เงินเยอะ แต่คนอื่นเขาทำได้เยอะเหมือนผมไหม ไม่ และนั่นคือที่มาของการหลงทางตลอด เพราะผมไม่รู้ตัวครับว่า การที่ผมหาบริษัทที่จ่ายค่า fast start เยอะๆเยอะๆเยอะๆเนี่ย หลงทางครับ มีคนมาแนะนำอะโทมี่ผมก่อนเมื่อ สองสาม ปีแล้วครับ ผมปฏิเสธบอกตลก บริษัทอะไรไม่มีค่าแนะนำไม่มีค่ารักษายอดตลก ไม่สนใจครับ timing มันไม่ได้ครับ สมองตีบตันครับ เอาเรื่องจริง หวังจะปิดสมัครเอารวยไง ได้เงินเยอะนะ อยู่มาได้ ยี่สิบ ปีนะ แต่ไม่เคยมีความสุขในการทำธุรกิจเลยครับ ผมทุกข์ตลอด เพราะคนที่ตามมาไม่สำเร็จครับ แต่หลังจากที่ผมมาอะโทมี่ ทุกวันนี้ผมว่าทุกท่านทุกท่านว่าผมสุขไหมฮะ หน้าตาเป็นไงฮะ ขอบคุณมาก กลยุทธ์สินค้าดีราคาถูกคือหัวใจสำคัญ ทำไมเดี๋ยวเรามาดู สาเหตุที่หนึ่ง ในบริษัทอะโทมี่สินค้ามีอัตราคืนสินค้าต่ำที่สุดในอุตสาหกรรม ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เมื่อเทียบกับบริษัทที่ผมทำแล้วหมดตัว บริษัทนั้นมีอัตราคืนสินค้า สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทอะโทมี่ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าสินค้าเราต้นทุน สูงคุณภาพสูง แต่ราคาตามผู้คนจับต้องได้ แล้วท่านประธาน ท่านประธานพาร์คฮันกิลผู้ที่มีจิตใจเหมือนพ่อพระ อยากสร้างบริษัทเพื่อช่วยเหลือผู้คนท่านประกาศต่อหน้าคนเป็นหมื่นทุกครั้งว่าอะโทมี่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของธุรกิจเครือข่าย เพราะถ้าผู้นำดีทุกอย่างดีหมด ถ้าผู้นำดีไม่ต้องไปดูบริษัทไม่ต้องไปดูสินค้าไม่ต้องไปดูแผนไม่ต้องไปดูระบบ เพราะทุกอย่างจะดีหมดเพราะผู้นำดีถ้าว่าจริงไหม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสร้างออกมาเป็นอะโทมี่อะโทมี่ดีไหมครับเนี่ย คนน่ารักไหม คนน่ารักสินค้าดี จ่ายผลตอบแทนดี อะโทมี่เปิดไปแล้วยี่สิบเจ็ดประเทศ local หรือ global ทำธุรกิจทั้งทีเอาบ้านๆหรือเอาทั้งโลก ผมต้องการทั้งโลก เจ็ดสิบล้านหรือ เจ็ดพัน ล้านดี เจ็ดพัน ล้านครับ เจ็ดพัน ล้านนี้เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการซื้อกินซื้อใช้ก่อนเป็นผู้บริโภคผมถามหน่อยก่อนหน้าที่ท่านจะเจออะโทมี่ท่านเคยซื้อกินซื้อใช้แล้วได้ cashback ได้เงินคืนไหมครับ วิ่งเข้าซื้อวื่นเออลือวื่น เคยได้เงินคืนไหมครับ ซื้อสกือหรือตึ๊ดเคยได้เงินคืนไหมฮะ ไม่ได้ แล้วไปซื้อทำไม มันจำเป็นต้องใช้ใช่ไหม แต่ถ้ามาอะโทมี่ ซื้อแล้วได้เงินคืนด้วยดีไหมครับ ดีสิก็เพราะว่าที่นี่คืออะโทมี่บริษัทที่ดีที่สุดในโลกครับ ซื้อแล้วได้เงินคืนด้วย แต่ถ้าใช้แล้วชอบ ชอบแล้วเชื่อว่ามันจะดีกับคนอื่นแล้วเราแชร์ เราได้ค่าตอบแทน เริ่มต้นเจ็ดร้อยบาท สองพัน บาท หกหมื่น บาทจนถึงสามล้านบาทดีไหมครับ ตั้งใจฟังนะครับ การทำอะโทมี่นี้ง่ายมาก ท่านไม่ต้องเปลี่ยนอะไรในชีวิตเลย ท่านไม่ต้องแบบวิขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ฉันจะได้ทำสำเร็จไม่ต้อง ท่านเป็นคนเดิมๆนี่แหละดีไหม ดีสิก็เพราะท่านชอบการเป็นคนเดิมๆของท่านอยู่แล้วท่านเลยเป็นคนเดิมอยู่จริงไหมล่ะ เออไม่ต้องเปลี่ยนเพราะคนเรามันเปลี่ยนยากจริงไหม เป็นคนเดิม เป็นผู้บริโภคก่อนเป็นอะไรก่อนนะครับ ซื้อกินซื้อใช้ เสร็จแล้วก็บอกต่อ ถ้าท่านซื้อกินซื้อใช้ท่านเป็นผู้บริโภคถูกไหมครับ แต่ถ้าท่านเริ่มบอกต่อท่านเป็นนักธุรกิจจริงไหมฮะ มีอะไรยากไหมครับ ที่ผมบอกว่าท่านไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตเลยก็คือท่านเคยทานอาหารร้านไหนสักร้านหนึ่งแล้วอร่อยแล้วไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนไปกินเคยบอกไหมครับ เพื่อนไปกินไหมฮะ ได้เงินกี่บาท บอกทำไม แต่พอมาทำอะโทมี่ อืมพูดไงอ่ะ เขาจะคิดยังไงนะ หรือไม่จริงอย่ามาหัวเราะ ทั้งนั้นแหละ โอ้โหกลัวพูดไปแล้วเขาจะเห็นฟันเราไม่ครบสี่สองซี่ จะพูดยังไงให้มันดูหล่อ ใจเย็นกลับมาก่อน เพราะเราคิดเยอะเกินไป ถ้าเราคิดง่ายๆว่า ชีวิตของมนุษย์เรา พอเราไปซื้อของอะไรดีสมมติท่านใช้กันแดดตัวหนึ่งดีหน้าเนียนกริบเลยท่านเห็นเพื่อนท่านหน้าเยิ้มเป็นหมูกรอบทั้งวัน ท่านจะปล่อยให้เขาเยิ้มเป็นหมูกรอบแล้วท่านจะบอกให้เธอลองใช้ตัวนี้ดูสิจริงไหม พอเขามาซื้อกันแดดนั้นท่านได้เงินกี่บาท แล้วพูดทำไม ท่านดูความรู้สึกนะนี่คือเคล็ดลับเลยนะ ท่านไม่หวังผลตอบแทนจากเขาใช่หรือไม่ พอทำธุรกิจปุ๊บ นิสัยเสียเลย เฮ้ยไม่ได้เว้ยพูดแล้วมันต้องได้ผล สปอนเซอร์สอนมาดีจริงไหมล่ะ เออเพราะฉะนั้น เราแค่ใช้ชีวิตเหมือนเดิม โดยเราสามารถที่จะทดลองใช้สินค้าก่อน ใช้สินค้าอย่างบ้าคลั่งอย่างอะไรนะฮะ พอใช้อย่างบ้าคลั่งใช้แล้วดีไหม ชอบไหม บอกตอบบอกได้ไหม ได้แต่ถ้าท่านใช้อย่างมีสติ มันจะมีปัญหาทันที บ้าคลั่งไปเลยโอเคไหม เพราะฉะนั้น นี่คือชาร์ตนี่คือตารางที่ถูกที่สุด ถ้าท่านอยากทำอะโตมี่สำเร็จท่านทำตามนี้ครับหนึ่งให้ตัวเองเป็นผู้บริโภคก่อนเป็นอะไรนะครับ วันนี้ ขอทดลองสินค้าอะโตมี่จากคนที่เชิญท่านมาก่อนดีไหมครับ เออขอลองหน่อยแปรงสีฟันยาสีฟันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเข้าไปแปรงเลย ทดลองก่อนทำได้ไหมฮะ ส่วนตัวนักธุรกิจต้องมีสินค้าให้คนทดลองไหมครับ ง่ายไหมฮะ ง่ายสองพอเราใช้แล้วดีเราก็แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อจากที่เราต้องวิ่งไปซื้อที่ทึสกือหรือตึ๊ดรู้จักไหม เปลี่ยนมาซื้อผ่าน แอปอะโตมี่จะต้องโดนแดดไหม ไม่ต้องสั่งปุ๊บส่งถึงบ้านไหม ง่าย ขั้นตอนที่สองทุกท่านชอบไหมฮะซื้อของออนไลน์ ชอบขั้นตอนที่สามเปลี่ยนผู้ใช้ เปลี่ยนเป็นผู้ใช้ที่ซื้อซื้อซ้ำซื้อซ้ำอยู่เสมออะไรในบ้านที่เราเปลี่ยนเป็นอะโตมี่ได้เปลี่ยนให้หมดทำได้ไหมครับ เพราะการที่ท่านสมัครอะโตมี่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แล้วท่านเริ่มซื้อกินและใช้ท่านได้เริ่มธุรกิจของตัวเองจากที่บ้านแล้วง่ายไหมฮะ มีความเสี่ยงไหม ไม่มีความเสี่ยงอะโตมี่เป็นบริษัทเดียวในโลกที่ไม่มีความเสี่ยง แต่บริษัทอื่นที่โครงสร้างไม่ใช่แบบนี้มีความเสี่ยงหมด ท่านเคยได้ยินไหมที่บอกว่าสมัยก่อนเกาหลีเนี่ยหลอกลวงกันเยอะมากคนโดนโดนหลอกลวงลงทุนแล้วฆ่าตัวตายเคยได้ยินไหม จะไม่เกิดขึ้นที่นี่ ท่านว่าธุรกิจนี้น่าทำไหมครับ น่าทำ เสร็จแล้วพอเราเปลี่ยนเป็นผู้ใช้ซื้อซ้ำแล้วเราเริ่มแนะนำเราเกิดคอมมิชชั่น general commission อย่างนี้ง่ายไหมฮะ เสร็จแล้วพอเราได้รายได้ เราก็เริ่มแนะนำชักชวนคนอื่นมาเฮ้ยถ้าเธออยากมีรายได้ฉันสอนให้เธอมาสิทำได้ไหมฮะ แค่นี้เองมีอะไรยากครับ แต่ที่ผ่านมามันยากเพราะ ไม่ได้ทำตามขั้นตอนนี้ผมแนะนำกลับไปฝึกใช้สินค้าบ้าคลั่งก่อนแล้วเริ่ม บอกต่อ